มาแป เรามาเล่นเกมตั้งขวดลุ้นรางวัลกันมะ เข้าใจหรือยังเธอ
มาเลยค่ะ
มา
จึ๊บ โอ้ มาค่ะยายแปร
โอ้ย ข่อยสิเป็นทรงไหนเนาะเนาะฮบ ว้าว
โอ้ยายแปรไปฝึกมาแล้วนะ
โอ้ยอย่ามาถอกขาดเดี๋ยวแพ้แล้วสิเจ๊หนาแล้ว
ลูกแรกอึ๊บสีส้มไม่มีค่ะ
โอ้ยไม่ได้กินนะ
ยายเลี่ยนค่ะ โอ
โอ้ย
้
ไม่ได้ไปฝึกมา
อึ๊บ
โอ้ยบ่ได้คือกันละท้องเรียน
โอ้ไปเลยค่ะ
เอา
ยาวๆโอ้ใจเย็นค่ะ
โอ้โอ้โอ้ ว้าว
โอ้แสดงว่าเมื่อกี้ออมเหรอคะยายเลี่ยน
ออมเฉยๆจ้า
ว้ายได้แล้วสีแดงมาแล้วค่ะ
ฮะ ว้ายลูกแรกฉันก็ได้เลยเหรอเธอ
แล้วคือหมานแท้
ตึงตึง
เราไปจิ้มดูเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ยลุ้นเลยลุ้นเลยนะ
ลุ้นเลยค่ะลุ้นเลย
ลุ้นเลย
รุ่นนี้แหละจะไปฮอดเลยเถอะ ว้าว
เท่าไหร่คะ
50ค่ะ
ว้าย
โอ้ยใครอยู่คัน
50 บาทเลย
โอ้ย
เฮ้ยได้แล้วเอาไว้นี่ก่อน
มื่อนี้เป็นสีแปลกๆโอ้ย
ยังไม่ตึงเลยค่ะวันนี้
ตึงตึงจ้ะ
โอเคมาค่ะยายแปร
เจ้ากระตึงเคี้ยวๆก็นั่นนะเป็นหยังเดิน
ไอ้ ยานมันถือเหลี่ยมมันยืนใกล้เหลี่ยมไหม
โอ้ยบ่ได้กินดอกท่องเรียน
โอ
ว้าว้
ได้อีกเสย
สีส้ม
เฮ้
บ่ได้จ้
โอ้ใครอยู่
ค่
า
ขัน
ะ
โอ้ย
ใจเย็นค่ะ
โอ้ยบ่ได้คือกันจ้า
โอ้ยเฮ็ดเล่นทั่วทิพย์ทั่วแดนเอารถไม่ไงแปรบานนี่
โอ
นั่น้
ได้อยู่เด้อ
โอ้ซาวาปาน้
โอ
ยายเลียน
จ้า
ฝึกมาจากไหนคะ
เฮ้ยเศร้าลิ้น
หยุดอย่าว่าเถอะ
อุ้ยว้า
สีหยังบานนี่
ยได้สีฟ้าอ่ะสีฟ้ามีอยู่ได้จ้าสีฟ้าเลยตึงตึง
โอ้จะเก็บไว้ก่อนเนาะยายเลี่ยนเนาะโอเคมา
ค่ะ
ยายเลี่ยนบอกว่าได้หองทองแล้วจะเก็บไว้ก่อน
เจ้าคือหลอกล่อคอยใจเสียทะเลียน โอ้ย
โอ้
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 อุ้ยเกือบตั้งแล้ว
เอาขวดเดียวกันก็ได้นะคะ
โอ้ยบอค่ะ
ค่ะ
ตั้ง
มันเป็นน้ำฝีมือข่อยบ่ดีนี่ล่ะ นั่น
โอ
โอ้ยเกือบตั้งแล้ว
้ โอ้
เฮ้อ
ได้ค่ะ
ตั้มตั้ม เป็นน้ำบ่ตั้มนี่ติ
สีอะไรคะ สีม่วง
ได้บ่ค่ะคุณโอ้คุณได้อยู่
อุ้ยมาแล้วมายายแปรเรามาจิ้มหนึ่งลูก้ค่ะ
โอ
บ่ทันรุ่นติคะ
ยายแปรยังไม่หองท้องเลยเดี๋ยวยายแปรหองท้องค่ะ
โอ้ยห้องทองเนาะค่ะ 500แน่แม่
ว้าวยาย
โอ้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 
ว้า ได้ร้อยอยู่
วาย
เฮ้ยได้ร้อยอยู่
พี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตั้ม
ว้าได้หลายก็ฉันเด้อคุณ โอ้ยได้เตียงตั้งตั้งตั้งแล้ว
โอ้
โอ้ยเสียดายเด้ว่าแตกให้ซ้ำ
ได้ค่ะ ใจเย็นค่ะ โอ้
โอ้ย
เหลือสองลูกอยู่นะคะ
อุ้ย
คือว่าล่ะค่ะบ่ได้ไป น้ำเพลิน อันนี้สิทธิ์เจ้าพ่อริมพอง โอ้ย
ตั้งนะลูก
โอ้
แล้วพอตั้ง
โอ้โหแมงเยอะมาก
โอ้ยจะเป็นเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนขอยสิไล่กินแมงเมาอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยคือบ่ตั้งให้เนี่ยค่ะ
กินบ่ท้องเรียนจะกินน้ำข่อยบ่
กินจ้า <laughs> ตั้งลูกโอ้ยตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่อย่าบอกเด้อค่ะแปรเด้อ
โอ้ยนะ โอ้
โอ้ยบ่ได้สมอีกแล้ว
ข่อยก็เสียวหัวคือกันล่ะบัดยามเด้งกลับมา
ค่ะยายแปร
โอ้บ่ได้กินเนอะ
โอ
โอ้ย
้
โอ้
โหแรงเกินไปค่ะยายแปร
โอ้ย ตึม
โอ
โอ้
้
เอาอีหลีได้ค่ะบาทเนี่ย
เอาอีหลี
เอาอีหลีค่ะ
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ ฮึบว้าอีหลีเว้ย
โอ้ได้อีหลีตัวล่ะ
ไม่ได้โม้ ว้ายชมพูมาแล้ว
โอ้คุณได้อยู
เก็บไหม่คะโอ้มเก็บไหมโอ้เก็บ
เก็บไว้ก่อนเลยค่ะ
และอีกสีเหลืองสีเดียวนะคะ
โอ้ ยโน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 
ใครจะหาสีเหลืองเจอว้าว
โอ้ยคุณแป
ข่อยบอกแล้ว
๋
ข่อยสิเอาอีหลี
ไม่ได้ค่ะ
วายสีสมบ่มี
ยายเลี่ยน
จ้า
เอาอีหลีไหมคะ
เอาอีหลี
โอ้ยบ่ได้อีหลี
ยังสีไหนสีเหลือง
ตั้งลูกโอ้ยเลยสิบ่ได้น้ำเพิ่น
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอา
ตั้งเถอะลูก
ว้าว
เอา
ไม่มีค่ะ
สีส้มอีกแล้ว
โอ้บ่ได้
เอาก็เป็นดังสั้น
โอ้ย แม่งเขานม ปัดทิโท แม่งตัวผู้คักๆเด้อนี่
ผู้ใดจะได้กินแม่งมือนี่
เติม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 โอ
โอ้
้
ได้เสยได้เสย โอ้ยคือได้แตาสมแท้เนาะ
ว้า
อุ้ยคุณเป
วอีกนิดเดีย
๋
ว โอ้
สม
ต่อค่ะ
ส้มค่ะ
โอกาสอยู่ค่ะ โอ้
โอ
โอ้
เล็งดีๆแล้วก็ปาไปแรงๆค่ะ
้
โอ้ไม่ถูก
เอา อย่ามันถือคุณแป
โอกาสเป็นของยายแปรค่ะโอ
๋
เร่งดีอยู่ค่ะแต่ว่าลูกดอกมันปีนเผา
้
โอ้ย
โอ้
เธออยู่ไหน ส้มอีกแล้ว
ยังไม่ใช่ค่ะ
เอา ค้อนเข้าแล้ว
โอ้
โอ
โอ้้ โอ้โอ้โอ้
ส้มอีกแล้ว3
ปาด
ลูกน้องบาท
โอ
โอ้ยว่าตั้งให้เสย
้
เอา
ตั้งนะคะ <laughs>
เอา
เฮ้ย
เอา
โอ้ย
ตั้ง
ว้
โอ
แน่
้
าว
ตายละบาดนี้ต้องเรียนได้คักๆลูกสุดท้ายนี่
ใส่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  โอ้ยมันเป็นหยังมันคือบ่แตก
เจ้าอยากรู้บอลเป็นอีหยัง
เป็นหยัง
มือมันบ่มีแห้งเอา
มันเฮ็ดอีหยังมือมันคือบ่มีแห้ง
มันบ่ได้จับค่ะ
มันเป็นอีหยัง ตั้งให้แน่โอ้ยว่าตั้ง
ตอนนี้แมงจะมาบุกบ้านเราแล้วนะคะว้าว
บุกบ้านนั่น
โอ้ยเฮ็ดได้สิแตกค่ะบอกวิธีเนี่ยค่ะ
จับมันโอ้
โอ้ยสมอีกแล้วคุณ
อีกแล้ว
ลูกนี้ต้องเหลียงขาๆเลย
เอ
ลองดู
ถ้าเบิ่งเด้อเจ้าได้บ่บังหั่นน่ะ
าให้มันได้ซะ เฮ้อ
โอ้ยเนาะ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 
โอ้ย
บ่ลูกนั่นกับลูกนี่ละสองลูกนี่ละวะ ตั้งลูกโอ้ยตั้ง โอ้
โอ้ยบ่ได้กินดอกเลี้ยน
ย ตั้งลูกโอ้ย
มันก็กินยากแท้
โอ
โอ้คุณแปร้ รับรองคุณแปรแน่ๆเลยค่ะ
หายเจอค่ะยายแปร
ขอลูกที่แต่ไม่หลวกนี่ละ
ว้ายจริงๆด้วยค่ะ
ได้อีหลี ได้อีหลี
แต่ว่าบ่มั่นใจเด้อค่ะ
คุณแปรหมาน
จัก500สิอยู่ลูกใด
โอ้ ยายแปรเหลือ2ลูกนะคะที่ยังไม่จิ้มยายเลี่ยนเหลือ1ลูกนะ
จิ้ม เหลือหนึ่งลูกจิ้มก่อนนะคะ
เลี่ยนให้ข่อยจิ้มก่อนจ้า
เอาจิ้มจ้าจิ้มจ้า
อัน
จิ้มก่อนจ้า
ขอสีชมพูก่อนเด้อค่ะ
จ้าเอาเลยเธอ
ห้าหรือเปล่า ว้า
โอ้
100แสดงว่า
ลอย อุ้ยบ่ลูกเดียงกับลูกฟ้าแล้วว่า
บ่ไผกับไผละ
เลี่ยน
ยายเลี่ยนคะ
ค่ะ
ยายเลี่ยนคิดว่าลูกไหนจะเป็น500
ลูกฟ้า
คิดบ่ถูกค่ะ
ไม่ให้เลือกลูกหนึ่งลูกค่ะลูกไหนคะ
บ่รู้เลยค่ะเดาๆ ย่านเป็นของคุณเป๋พุ่นล่ะ
มาเรามาลุ้นกันเลยค่ะ
เท่าใดคะว้าย500อะตึงอะตึงดึงเป๋
ยายเลี่ยน 500 แตกแล้วค่ะ
ของคุณบ่ได้ดี
ยายแปร20 บาท
โอ้ยได้อีหลี500มาแล้วมาแล้ว